อ๋อคุณสมศักดิ์ถามมา ศีลพัตตปรามาสคืออะไรครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ตอบคำถามนี้ก่อนครับว่า
ครับ
ศีลปรามาสนั้นคืออะไรและก็ มันมีความสำคัญยังไงกับการปฏิบัติเชิญครับ
ครับ ศีลพัตตปรามาสเนาะครับ ในส่วนหนึ่งนี่ จะเป็นเรื่องของชาวโลกทั่วไปนะ เรื่องของชาวบ้านทั่วไปหรือ โลกทั่วไปที่เขาเป็นกัน ไม่ใช่เปลือกธรรมแต่ว่ามันเป็นโลกที่สมบูรณ์อยู่อย่างนั้น ที่สมบูรณ์อยู่อย่างนั้น แล้วก็ หาเครื่อง บังต่างๆ เครื่องบังต่างๆ เครื่องอยู่ต่างๆของโลกเนี่ย ของโลก ที่เป็นอยู่นั้นด้วยประเพณีก็ดี ด้วยขนบธรรมเนียมก็ดี ด้วยการบูชาต่างๆนานาก็ดีด้วยความรู้ด้วยความเห็นด้วยทัศนคติด้วยปรัชญา ด้วยโวหาร ด้วยตำรับตำราความรู้ต่างๆ เหล่านี้แหละคือเครื่องอยู่ของโลก เครื่องอยู่ของโลกซึ่งเราเองเราก่อนที่เราจะปฏิบัติ เราก็อาศัยเครื่องอยู่เหล่านี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น เราก็ศรัทธาในน้ำมูกน้ำมนต์ ได้สายศีลในงานพิธีต่างๆเราไปงานมงคล อะไรต่างๆเราก็ไปได้ของดีของขลังมานั่น อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องบังทั้งนั้น เป็นเครื่องบังบังอะไรล่ะ ถามว่าเป็นบังอะไรก็บังธรรมภายในนั่นแหละอาจารย์ชาญบังธรรมที่อยู่ภายในของเรา บังตัวตนของเราที่อยู่ภายในจริงๆนะ
ครับ
ทีนี้ <clears throat> ส่วนที่สองก็คือส่วนของผู้ปฏิบัติ
ครับ
เมื่อ มาปฏิบัติแล้ว ถามว่าพอเริ่มปฏิบัติมันจะเข้าสู่ธรรมเลยมันก็ไม่ได้ มันก็ต้องมาผ่านเครื่องบังนั่นแหละ
ครับ
มาผ่านเครื่องบัง ที่เราเคยมี ที่เราเคยมีเคยเป็นเคยทำมานั่น เราเคยบูชายัญ เราเชื่อ เราเคย
ครับ
บูชา ได้สายศีล ขนบธรรมเนียมต่างๆน้ำมูกน้ำมนต์ต่างๆเราเคยทำมาศรัทธามา ไม่ว่าจะเป็น รูปเหรียญของขลังปลัดขิกต่างๆนี่เห็นไหม
ครับ
ของเหล่านี้ก็เป็นของเครื่องบังที่เราเคยมีทั้งสิ้น ทีนี้พอเราปฏิบัติ เราก็จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้แหละ มันเป็นเครื่องบังทุกข์ในใจของเรา ให้เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทีนี้พอเรามาดูทุกข์ขึ้น มาดูทุกข์ ดูความหม่นหมองดูความเศร้าถ้าวางออกมาได้ จะสังเกตเห็นว่าเรานี่อยากจะไปคว้าของเดิมมา คือคว้าเครื่องบังนั่นแหละ
ครับ
ไอ้เครื่องบังพวกนี้นี่มันจะมาบังทุกข์อีกทีหนึ่งบังทุกข์บังความเศร้าบังความเหงาความหมองที่จะเกิดเพราะธรรมชาติของใจมันจะเป็นตัวทุกข์ มันยังเป็นตัวทุกข์อยู่
ครับ
ตัวทุกข์ที่อยู่ภายนอกนี่แหละ บังความโลภความโกรธความหลงก็ได้เห็นไหมมันยังเป็นเปลือก
ครับครับ
ทีนี้ไอ้ตัวศีลพัตตปามาสมากนี่ที่ผมพูดมาเนี่ยทีแรกคือเครื่องบังไอ้เครื่องบังนี่มันจะบังเปลือก มันจะบังเปลือกอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้พอเราวางโลกออกมาได้วางโลกวางความคิดเห็นวางอารมณ์ต่างๆทีนี้ตัวทุกข์มันจะเริ่มทำงานตัวทุกข์ที่อยู่ในใจเราความทุกข์มัน
ครับ
ความทุกข์ใจความคับแค้นใจความไม่สบายกายไม่สบายใจนี่มันจะเริ่มวางออกมาถูกวางไอ้ตัวนี้เรียกว่าเปลือก ยังเป็นเปลือกอยู่ ถ้าเป็นศีลพัตตปามาสก็เป็นศีลพัตตปามาสภายใน อันแรกมันเป็นภายนอกเห็นไหม แยกเป็นภายนอกเป็นภายในได้อยู่คือเปลือกก็เป็นศีลพัตตปามาสอยู่ คือข้างนอกก็เป็นศีลพัตตปามาสอยู่เห็นไหม
ครับ
ทีนี้เราก็ มีดำริที่จะดูจะเห็น ที่จะ ระลึกสิ่งเหล่านี้ไว้พร้อมกับมีความสงสัยที่จะดูเห็นอยู่ ความดีดดิ้นก็ปรากฏ ความทะยานอยากก็ปรากฏก็แสดงอยู่ ความอยากดึงของเก่ามาก็มีที่นี่ของเก่าต่างๆนานาความเชื่อ ความหลงความที่จะคล้อยลงไปเอาของเก่าของเดิมก็มีอยู่ แต่เราอยู่บนกรรมฐานมาอยู่บนกรรมฐานก็คือ เราจะมีกรรมฐานตัวไหนล่ะ บางคนก็จะเกาะลมหายใจก็เกาะลมหายใจเข้าออกเห็นไหมยังอยู่ในกรรมฐานอยู่บางคนจะเกาะพุทโธก็พุทโธอยู่เกาะไว้ดีกว่าจะไปเกาะเครื่องบังอ่ะนะคือมันเริ่มรู้จักละ
ครับ
ก็มาเกาะกรรมฐานเสีย ทีนี้ ทุกข์ก็ยิ่งจะเริ่มวางออกมามากความคับแค้นใจก็เริ่มจะวางออกมามาก เพราะว่าเรา กดข่มมานานนะ ทีนี้พอทุกข์วางออกมามากมากเข้ามากเข้ารุนแรงเข้าใจก็จะเริ่มถูกเผานะ ก็นั่นแหละคือ ศีลพัตตปรามาสเป็นลักษณะอย่างนั้น คือเป็นเครื่องบังต่างๆนานา มันมีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดมีมาตั้งแต่ยังไม่มีศาสนา ของพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เพราะว่า โลกทั้งหลายต้องอยู่ด้วยเครื่องบังภายนอก
ครับ
อยู่ด้วยเครื่องบังภายนอก ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เป็นการบูชายัญ บูชาด้วยความเชื่อความศรัทธา ความศรัทธาความเชื่อนี่ก็เป็นศีลพัตตปรามาส ปรัชญาต่างๆที่ชาวโลกเขามีกัน ก็เป็นศีลพัตตปรามาสเป็นเครื่องบังความจริงเป็นเครื่องบังธรรมะ
ครับ
ความเชื่อความศรัทธาในครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่าอย่างนี้อย่างนั้นก็เป็นเครื่องบังเท่านั้นเป็นศีลพัตตปรามาสเท่านั้นเพราะว่ายังไม่รู้แจ้ง แม้แต่ความเจ็บป่วยเห็นไหมความเจ็บป่วย บางคนปวดขา
ครับ
บางคนตื่นมา หวาดระแวง บางคนตื่นมารู้สึกกลัวท้อแท้ไม่สบายใจก็ไปโทษว่า ผีเข้าผี ไปโทษผีไปโทษของไปโทษคนนั้นคนนี้ใส่ของไปโทษว่า ถูกเขาใส่ของอะไรต่างๆนานา อันนั้นคือเป็นเครื่องบังทั้งนั้นคือใส่ความเห็นเพื่อบังตัวตน แต่เป็นเครื่องยึดเพื่อไม่ให้ตนเองเห็นตน เป็นเครื่องยึดไว้บังไว้เป็นศีลพัตตปรามาสเป็นเครื่องบัง ไม่ให้เห็นจิตใจตัวเองนั่นแหละไม่เห็นตนนั่นแหละ ทีนี้ถ้าผู้ปฏิบัติเราก็ยกสิ่งเหล่านี้แหละไว้ ทีนี้พอยกสิ่งเหล่านี้ไว้มันก็จะไปเห็นรู้แจ้งด้วยปัญญาญาณของตนนั่นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็พูดถึงศีลพัตตปรามาสเครื่องบังนะครับก็มีพอประมาณนี้
ครับครับก็อนุโมทนาสาธุอาจารย์ อันนี้ที่อาจารย์อธิบายไปคุณสมศักดิ์เขาพอเข้าใจเนาะ คำว่าศีลพัตปรามาสเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องบังนะฮะ ถ้าเป็นต้นไม้ก็เป็นเปลือกนะครับมันเป็นเปลือก แล้วก็จะผ่านไปถึงยันกระพี้ จะทำจริงๆมันอยู่ที่แก่นนั้นนะครับมันอยู่แก่นนั้นนะฮะนี่คือเปลือกนอก เป็นเครื่องรางของขลังเป็นอะไรต่างๆที่ทางโลกที่เขาเห็นที่เขาทำกันอยู่ทุกวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำมนต์ไม่ว่าจะเป็น สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรต่างๆที่พระเขาทำกันอยู่นี่นะอันนี้มันเป็นเครื่องบังทั้งนั้นเขาเรียกว่าเป็นศีลพัตปรามาส เป็นเครื่องบังไม่ให้เราเข้าไปรู้แจ้งเห็นจริงในธรรม